วันนี้ครับกับผม PanTA นะวันนี้เราจะมาดู ชื่อว่าอะไรเนี่ย Virtual Piano Virtual Piano นะมันเป็นยังไงสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเปียโน บ้านไม่มีเปียโน ไม่รู้จักกับเปียโนก็จะเข้ามาเล่นได้ใน www.virtualpiano.net นะ ก็ enter the virtual piano ครับสำหรับหน้าตา interface การเล่นไม่มีเชื่อเลยคุณจะกดอย่างนี้ก็ได้ แต่มันไม่ work ไง มันต้องคีย์บอร์ด คีย์บอร์ด คีย์บอร์ด คีย์บอร์ดเงี้ยนะครับ จะเล่นคีย์บอร์ดจะเล่นเมาส์คีย์บอร์ดดี work กว่านะ คีย์บอร์ดมันจะดูคอร์ดไงอ่ะ ไปดูที่main menu นะ มีอะไรบ้างสำหรับคนที่ไม่รู้กดตัวอะไรเนี่ย นี่ก็จะมีบอก กด1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 0 0 0 ปึ๊บอย่างโอเคนะ ไอ้ตัวฝั่งซึ่งขึ้นนี่คือ shift shift 1 shift 2 shift 4 shift 5 shift 6โอเคนะ สามารถกดเป็นคอร์ดได้อย่างเงี้ย ไม่รู้คอร์ดอะไรนะ อยากดูคอร์ดก็กดตรงนี้ คอร์ดขึ้นมา โอเค ดูตรงนี้ Music Sheet นะสำหรับคนที่ นะไม่มีคอร์ด ไม่มีเพลงสำหรับเพลงเราก็มีได้ให้หลายเลือกหลายเพลง ผมเล่นเป็นเพลงนี้ครับ Happy Birthday to you ผมไปเล่นให้เพื่อนมา ดูดีมากเราเล่นให้ฟัง เล่นไงวะ มั่ว <laughs> โอเค มีเพลงให้เยอะอยู่สำหรับ นี้คือ ปุ่ม change style เป็นสี นะ จะเล่นมวยก็กลับไปเมื่อกี้record key เนี่ย น่าสนใจ นะแล้วก็ record ก็คือการกดลงไปเมื่อกี้ผมเล่นอีกเพลงเมื่อกี้นะก็ กดลงไป โอเค แล้วก็กด play มาดิ มา เฮ้ย เงียบกริบ เฮ้ย แม่ง เฮ้ยโอเค คุณจะเล่นห่วยยังไงมันก็บันทึกชื่อคุณห่วยนะครับ โอเคครับกูห่วยกูเข้าใจ นะ เดี๋ยวถ้าเกิดอยากได้เพลงอื่นนอกจากในMusic Sheet แล้วก็ search นะ Virtual Piano ตามด้วยชื่อเพลงถ้าเกิดมันมีก็จะมีให้คุณเล่น ผมชื่อ search ชื่อเวลาเพลง เป็นเพลงในเรื่องนารูโตะนะ ผมชอบมากเพลงนี้ มันเศร้าเหลือเกิน เฮ้ยผิดคน เพลงไหนวะของคน คนนี้มั้ง กดเข้าไป โอเค โอ้ยไม่ใช่ เอาเย่ ถั่วแล้วกู คนนี้มั้งคนนี้แหละ กดนี่ก็จะมี ให้เรากดตาม มันเป็นโน้ตให้เรากดตาม ลองดูฟัง original นะ มันเศร้ามาก นะแล้วก็เล่นตามนี้นะครับ ก็อยากฟังเพลงอื่นก็ search ดู ผมก็ได้ซ้อมเพลงนี้มาแล้วอยากจะเล่นโชว์เหลือเกิน ไม่หรอกไม่ได้ซ้อมกูดูคอร์ดเอา <laughs> ดูโน้ตเอานะครับพี่น้องอย่าว่ากัน เพลงนี้ไม่ใช่เพลงกู โอเคพยายาม เอ้ยไม่ต้อง ก๊อปมาเลย ก็ก๊อปมานะครับ ก๊อปมาวางปั๊บเวลาคุณจะเล่นมันจะสบายมากถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้ โอ้ยรู้ใจกูหมดเลยในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ นะครับ ดูคอร์ดกด นี่ไอ้ F S F J คือกดพร้อมกันติดกัน เอาอย่างนี้นะก็